สวัสดีค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนสวนปลูก สวัสดียามเย็นค่ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวกับป้าเด้อ นึ่งกุ้งนึ่งปูจ้า นึ่งปลากระพง น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาซื้อมาเป็นขวดจ้า นี่จ้ะนึ่งปู
กินน้ำ
แล้วก็กะหล่ำดอกนึ่ง
กรอกน้ำให้หน่อย
คุกกี้ค่ะ แม่
กินน้ำอ่ะ
ฟอร์จูนเขาซื้อมา
กรอกน้ำให้หน่อย
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้า นึ่งปู
น้ำหมดแล้ว
อันนี้
อันนี้ไม่ได้นี่จะแตก
มันก็กิน
มันจะแตก
ป้าบัวนึ่งปลากระพงเป็นครั้งแรก
อ่ะตา
<laughs> ลูกๆบอกว่า
เออ
หวานเนื้อหวานหวานอร่อยมาก อันนี้แม่ฟอร์จูนเขาตักไว้ให้ลูกเขา มีแต่เนื้อ จ้า นึ่งกุ้งนึ่งปู เข้ามาทีนึงก็ซื้อมาทีนึงค่ะ แบบเขาอยู่ที่นู่นเขาก็ไม่กินเนาะเขาคอยมากินที่บ้าน กินกับลูกกับพ่อกับแม่ จ้า มาจ้า มาจ้า กินข้าวด้วยกันจ้า
แล้วอะไรเทใส่ เอากินเลย
สวัสดีปีใหม่กันทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เอาไปกินให้เลย จะบอก
ไหนเมนจูคนสวยอยู่ไหน เมนจูคนสวยอยู่ไหน
ปูนี่เนื้อแน่นนะคะ เนี่ยปูเนี่ยเนื้อแน่นปูม้าเนาะตาเขาเรียกปูม้าเนาะ
อืม
ปูอันนี้เขาดักเอาหรือ ดักเอาเนาะ
ดักเก่า
ดักรอบเนาะ ตัวใหญ่
เตะซุยเอาอยู่
ฮะ
ตอนที่ไปอยู่นั่นไปเตะซุยเอาของเขาอยู่ รอบซ้าย
จ้าป้าก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนจ้า